สวัสดีครับ สวัสดีคลิปนึงครับผม ก็ยังอยู่ที่เดิมครับ รอควายเก็บกวาดหญ้าก่อน แล้วก็เดี๋ยวปลาไปลงน้ำครับ เคยมีเพื่อนสมาชิกใน YouTube ครับ ถามว่า เฮ้ย เวลาเลี้ยงวัว <laughs> กับควายครับ มันจนกันก็ เดี๋ยวคอยดูครับไง มันมีไล่กันอยู่ครับ แต่ว่าบ่ถึงขั้นจนกันแบบเอาเป็นเอาตายครับ ส่วนงัวก็จะมีเหมือนกัน เฉพาะงัวคอยจนกันก็มีเหมือนกันครับ แต่เวลามันรู้จักก้านรู้จักชนะแล้วมันก็แยกกันครับ บ่สู้ละ เดี๋ยวอากาศร้อนครับวันนี้ งัวกินน้ำแล้ว หญ้าก็ยังมีเหลืออยู่ครับ สำหรับงัวนี่มันกินหญ้าเกี่ยวมาละ กึ่งต้องมาละ มันก็มาเก็บกินหญ้าตัด แค่เล็กๆน้อยๆครับ ก็เต็มต้องมาละ เพราะว่าหญ้านี่มันเป็นหญ้าแก่ครับ ยาวตัวสำหรับงัวกับควายถ้าเลี้ยงด้วยกัน อย่างผมเอางัวเข้ามาก่อน แล้วก็เอาแม่หนุนเข้ามา แม่หนุนมันก็จะฮู้ครับว่าแม่มั่งนี่เข้ามาก่อน มันก็จะมาไล่กัน ส่วนน้อยครับที่มันจะไล่กัน ถุงท้องก็จะมาไล่นะ แม่หนุนเนี่ย เฮ้ย จะมาไล่แม่มั่งครับวันนี้ก็อัดไปเต็มตีครับ แต่ละตัว เพราะว่าบ่ฮู้ว่าวันพุธนี้สภาพอากาศจะเป็นจั่งใดครับ อัดไว้ก่อน ช่วงที่แดดมันออกนี่ ให้มันได้กินเข้าไปเต็มที่ครับ เผื่อวันพุธฝนตก ควายมันก็กิน กินหญ้าตัดไปแล้วบางส่วนครับ มันก็จะเริ่มไข่ปิกแล้วครับ อากาศมันร้อน ไข่ไปแช่น้ำแล้ว ออมสินนี่นอนละ นอนกินหญ้าละ อากาศมันร้อนมันเพลียครับ ควายมันบ่เหมือนงัว เดี๋ยวผมก็จะปล่อยงัวละไว้นี่แหละ ปล่อยมันใส่กินหญ้า ที่ตัดมาให้นี่แล้วก็ปล่อยมันเดินขึ้นตามบนบนดอยนี่ครับ แม่ฝ้ายก็เล็มละ งัวมันปล่อยได้ครับ ปล่อยละได้ ถ้ามันกินเต็มที่แล้วนะ ถ้าไม่มากนี่ก็ถือว่า กินนักอยู่ นี่ครับ แก๊ส แต่ก็ยังกินได้อยู่ครับ <laughs> เวลามันพัก ตอนมันหยุดพักมันก็จะเลอะออกมาครับ ตัวนี้ละมีก็ ตัวนี้ผมมีครับ หญ้าเน้นๆเลย ควายก็กินเขามาหมดแล้วครับ เป็นหน้าที่ของงัวไป เผลอๆนี่อาจจะมันผูกแล้วครับ ถึงจะหมด ใบมีดมันตัดง่ายครับ ตัดง่ายก็สบาย เบาแห้งไปน้ำหนักอยู่ครับ ไปปิกกันละ อัดไปเต็มที่ก่อนครับ ไปถึงก็ลงน้ำ ทำธุระส่วนตัว แล้วก็ เข้าคอกนอนพักผ่อนครับ เกี่ยวเอื้อง ออกมากำก็ช่วงแมลงครับ สำหรับควาย งัวก็จะเข้าคอก วันไหนแดดดีก็เข้าประมาณบ่ายสองบ่ายสามครับ เข้าทีเดียวเลย เดี๋ยว ไอ้นี่หัวมันจะบ่เหมือนแม่กับอ้ายมัน หัวมันจะออกหัวโหนกครับ <laughs> ใหญ่บ่ตึกเตื้อ หัวมันเท่นะ แข้งขาใหญ่ครับ คาราบาวนี่ เดี๋ยว เราดูพัฒนาการมันไปเรื่อยๆครับ <laughs> มันอาจจะมีจนอ้ายมันพ้องครับ ต้อง คนเลี้ยงครับ อยู่ที่คนเลี้ยง ถ้าคนเลี้ยงเอาอยู่ก็ มันก็มีปัญหาครับ คนเลี้ยงรู้จักนิสัย แต่ถ้าคนเลี้ยงกำไม่แซ่แค่อย่างเดียวก็บ่ไหวครับ ต้องเข้าใจ นิสัยของมันก่อนครับ ถึงจะเลี้ยงม่วน ถ้าบ่เข้าใจนิสัย ของที่เราเลี้ยงนี่มันก็ ลำบากครับ อู้ยากครับ พอที่คอก็เริ่มมาน้อยหนึ่งละสำหรับคาราบาวนะ น้อยเดียวครับ ปีนี้ก็ป่วยไปละ หนึ่งรอบ งัวยังบ่ป่วยสักตัวนะ คาราบาวนี่โดนไปละ เสี่ยงตังตัวตอนนั้นผมอยู่สุโขทัย ก็เท่าฉีดยามจาก เรียบร้อยเสี่ยงตังให้หมอเลย <laughs> ดีดีว่า หันอาการครับเท่าหันอาการ ผมก็บอกก็สอนตลอดแล้วครับ เวลาสัตว์เลี้ยงเดินออกคอกมันแปลกๆหรือว่า จากที่มันเคยเดินนำตลอดแต่วันหนึ่งมันเดินอยู่หลังหมู่ เดินอยู่หย้อยหย้อย เดินจ้าเชิงซึมครับ บ่ค่อยเกี่ยวเอื้อง ก็ เป็นควายที่ป่วยครับประมาณนั้น งัวก็เหมือนกันครับ จากที่มันเคยวิ่งวิ่งเต้นเต้น วันหนึ่งมันเดินออกคอกแบบ ขี้ข้านเดินขี้เกียจเดินครับ เหมือนขากระเพกประมาณนี้ นั่นคือไข้ขาครับ ไข้ขา ไข้สามวัน ต้องฉีดยารักษาครับ ถ้าบ่ฉีดถ้าปล่อยไว้นี่ มีสิทธิ์ถึงตายได้ครับ ห้ามประมาทเด็ดขาด ช่วงหน้าฝน ช่วงหน้าร้อน อาจจะมีอยู่ แต่สำหรับผมนี่ จะมีอยู่ช่วงหน้าฝนแล้วก็ปลายฝนต้นหนาวครับ จะปะ นะนะ เออ ลูกตัวเก่าแต่แต่ก็มันก็ย้ายกันไปเป็นกองเป็นกองครับ ตอนมันกิน ผมก็จะเลี้ยงประมาณนี้แหละ ถ้างัวมันกินกองนี้แล้วควายมาไล่ผมก็ไล่ควายไปเหมือนเก่า ให้มันไปกินกองเก่าๆของมันนั่น มันก็จะเล็มเล็มเล็มไป เพราะว่าควายวันนี้กินนักแล้วครับ เอาในแนวกั้นพวกนั้น ตัดให้กินเหมือนกันหญ้ามันยาวครับ มันได้ปริมาณนัก ตัดน้อยก็เหมือนได้นักครับ หญ้าประมาณสองเดือนปลายกับเกือบสามเดือนครับ ละไว้ ถ้ามันบ่โดนน้ำท่วมนี่มันจะงามกว่านี้ครับ นี่มันฝนตกน้ำท่วมนัก ไปปุ่นเลย ไป ปุ่น ไป อืม เลือกโอ้ตัวนี่มันนิ่มอ่ะ นี่หางมันสั้นเสียเปรียบครับควายนี่ถุงท้องขึ้นมากินตัวงอบแล้ว <laughs> เอาเอาเอา <laughs> นี่ครับ ความเป็นแม่เก้าครับ บารมี บารมีมันต่างกัน อ่ะ <laughs> นะนะปุ้น ลุ่มปุ้น นะ มันหูเรื่องครับ มันจี้ไปหากองหญ้ามันก็จะเดินไปของมัน อืม <laughs> ยิ้มโจ เคียวซีครับ ควายพวกนี้ <laughs> คาราบาวเคียวสอง สองตัวครับ โอเคครับเดี๋ยวจะไล่ควายไปแล้ว มันเริ่มวุ่นวายแล้วครับ คาราบาวลงน้ำรอบละ สามรอบแล้วครับ อากาศมันร้อน นั่น ไปแล้ว นอนแล้วครับ <laughs> รอบ่ไหวแล้ว น่ะนั่นนั่นนั่น ออมสิน <laughs> เอาเอาเอา เป็นไปได้กับใครให้มันแดดไปสักห้าหกวันครับ จะได้ฉีดยา เพราะว่าฝนตกนี่ฉีดยาไม่ได้ครับ ผิวหนังงัวควายมันจะเปียกครับ เดี๋ยว ในคอกก็ ไม่ค่อยสะอาดสะอ้านสักเท่าใด บางทีมันลมครับ ผิวหนังงัวเวลามันนอน มันเป็นฝุ่นเป็นดินครับเป็นขี้เปอะติดขึ้นมา จากนี้มันโดนแดดครับ ผิวหนังมันสะอาด คอกก็แห้งครับ ช่วงไหนที่มันแดดนะ แต่สำหรับควายมันลงน้ำครับ ต้อง ต้องมีแดด เวลาฉีดมันผิวหนังมันสะอาดครับตอนมันลงน้ำแล้ว มันมีแดดมันแห้งเร็ว เลือกนักเกินเดี๋ยวจะปาควายปิกแล้วครับ เพราะมันลุ่มกินกับควายอย่างเดียวเลย ไว้ปากันใหม่คลิปหน้าครับผม ขอบคุณทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมครับ สวัสดีครับ